สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ลุงสมศรี ชมที จะมาอ่านบทกลอนสอนใจเรื่องใจสว่าง ท่านบอกว่า วันนี้ก็วันที่31เดือน10 66ท่านบอกว่า ใจสะอาด ใจสว่างใจสะอาดใจสงบ ถ้ามีครบ ควรเรียกมนุษย์สา ทำถูกคิดถูก ทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง อธิบายความว่า ใจของพวกเราเนี่ยถ้าสะอาด สว่างสงบนะ ใจบุคคลใจบางคนสกปรกนะ ก็ทำให้มันสะอาดซะ ใจมืดบอดก็ทำให้สว่างนะวุ่นวายใจวุ่นวายสับสนก็ทำให้สงบนะ ถ้ามีครบคนเรียกมนุษย์สาเรียกว่ามนุษย์นะถ้าครบสามประการนี่นะถ้าไม่ครบไม่ใช่มนุษย์ ทำถูกคิดถูกทุกเวลา นะ ทำก็ทำถูกคิดก็คิดถูก นะพูดก็พูดถูกนะ ไม่ใช่พูดผิดไม่ใช่ทำผิดไม่ได้ว่าคิดผิดนะ เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริงเนี่ยความสุขที่แท้จริงของพระพุทธศาสนาที่ท่านสอนพวกเราไว้นะ ที่โลกวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้ก็ตรงกันข้ามกับสิ่งที่ลุงพูดมานะ แค่นี้แหละ